สินค้าOTOPขึ้นชื่อของอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เหมาะสำหรับมอบให้คนในครอบครัวคนรักญาติผู้ใหญ่มีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ เลือกชมเป็นของขวัญของฝากช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ผู้สื่อข่าวได้ไปสังเกตร้านสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เป็นสินค้าOTOPชื่อเรือนอเจมวลบริหารงานโดย คุณณัฐนพพรธนารีดุษณียา เจ้าของร้านใจดีมีมิตรสัมพันธ์กับลูกค้า มีสินค้าให้ทุกท่านได้เลือกซื้อ เลือกชมมากมายหลายอย่างเหมาะสมหอไร้บอเป็นของขวัญของฝากคนในครอบครัวคนรักญาติผู้ใหญ่ หรือจะซื้อไว้รับประทานเองก็ได้เป็นอย่างดี เป็นสินค้าขึ้นชื่อ มีรายการทีวีหลายสถานีมาติดต่อให้ไปออกรายการ และมีลูกค้าแวะมาอุดหนุนสินค้ามากมาย ทั้งในอำเภอและต่างจังหวัด ผู้ที่เคยซื้อไปรับประทานต้องกลับมาแวะ มาเลือกซื้อสินค้าอีกเพราะสินค้าแต่ละอย่างสดใหม่มีใบรับรองมาตรฐานสินค้าทุกชนิด ร้านอยู่ติดโรงเรียนโคกสำโรงเยื้องๆโลตัสอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี สังเกตง่าย หรือจะโทรสอบถามกับเจ้าของร้านได้โดยตรง 0818279567 0818279565 สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวจังหวัดลพบุรี รับประกันความอร่อย
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน